นี่ค่ะ คือที่บ้านของสมพรนะคะ เช้านี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้านี้ตอนนี้นะคะ แปดโมงแล้วนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ฝนตกกันหรือเปล่า ตกเยอะมากเลยนะคะ ฟ้าร้องแรงด้วยนะคะวันนี้เป็นวันหยุดของสมพรนะคะ สมพรก็อยู่บ้านไปไหนไม่ได้นะคะ ฝนตกขนาดนี้ น้ำท่วมเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาหลังบ้านของสมพรนะคะ ที่สมพรเคยถ่ายเอาไว้ช่วงนั้นยังไม่ออกรวงนะคะ ตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ฝนตกลงมา ก็ทำให้ข้าวล้ม เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ข้าวในทุ่งนานะคะ ที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ ทำให้ข้าวล้มนะคะ ดีนะคะที่ข้าวยังเกี่ยวไม่ได้นะคะ หรือว่า หรือว่ายังไม่เหลืองนะคะ ก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะคะ ข้าวสวยด้วยนะคะ ล้มราบเต็มนาเลยนะคะ อันนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ช่วงนี้ ประมาณเก้าโมงนะคะ ข้าวสวยมากๆ เพื่อนๆล่ะคะ วันหยุด ฝนตกเปล่าไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นดงมะม่วงที่บ้านนะคะ ฝนตกน้ำขังเต็มเลยนะคะ สมพรก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นไงกันบ้าง ฝนหยุดกันยัง ออกไปไหนกันบ้างเอ่ย สมพรก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ